ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาวนักตกปลาทุกคนนะครับเนี่ยครับวันนี้เดี๋ยวพามาตีปลาช่อนข้างทางนะครับนี่อยู่กับน้าโอมแล้ววันนี้มาสองคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเลาะมอไซค์นะครับเลาะคลองไปเรื่อยๆเลยตอนนี้ผมอยู่ตรงเส้นลาดหลุมแก้วนะเดี๋ยวเราจะขี่เลาะคลองนะครับไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็วันนี้จะใช้เป็นชุดนะครับ อ่า bait casting นะครับผมจะใช้เป็นอเดบารันนะครับประกบกับเชฟเฟนนะครับส่วนน้าโอมก็จะเป็นชุด bait เหมือนกันนะ
อ่าชุดนะครับผมเป็นเวแต่ผมเวสิบสี่นะ
อ่า
บาซอนนะบาซอนประจำ
อ่าแม็กสิบสี่ปอนด์บาซอนนะครับประกบกับอัลฟาแอร์นะ
อัลฟาแอร์
โอเคเดี๋ยววันนี้ผลงานเป็นไงเดี๋ยวเราไปลุยพร้อมๆกันเลยครับไป
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะนี่ครับสภาพคลองนะคลองสวยอยู่นะผมว่าน้ำสวยนะ ไม่ได้ขี้เหร่เลยน้ำโอเคอยู่ เดี๋ยวลองนี่ก่อนเลาะๆดูตรงนี้ก่อน ทางทางลงก็ดูเหมือนจะลื่นๆนะโอ้โห สายติดเลยไม้แรกกู แม่งเลยเพิ่งขึ้นสายมาเลยไม่ได้ไม่ได้จับเบสนานเลยนะ ผมนี่จับแต่สปินพักหลังๆ สายสะดุดเฉยไม้แรกกูก็เอาเลย ทีดิอ่าค่อยลื่นหน่อย อ่าวิธีการตกของผมผมจะนะครับ ผมจะริมริมตลิ่งหน่อยอ่ะ พวกไม้แรกก็อาจจะเป็นกอดูเชิงก่อน ไม้สองไม้สามก็ ลงใต้น้ำไปนะครับ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะ ผมไม้แรกผมจะดูเชิงก่อนกอถ้าเกิดว่ากัดก็กัดนะถ้าไม่กัดก็ กลางๆนะอ่าถ้าไม่กัดก็ให้มันลงหน้าดินหน่อย นี่ลอกได้กี่วันแล้วครับนี่
โอ้หลายวันแล้วครับ
หลายวันแล้วใช่ไหม
แต่ช่วงที่เขาก่อน ลอกครับมีคนมาเอาปลาดุกไปรู้ใครอ่ะ ใช่ใช่ ใช่ป่ะ
ยังผมเพิ่งมาเลย
ว่านั่นเนี่ยเขา เอาปลาดุกตัวเข้าแขน
โอ้
สองตัว ตัวใหญ่มาก
จกขึ้นมาแล้วมันติดมากับแมคโครนะ
เขาตก ตกเอานี่แหละ ปลาช่อนเนี่ยไม่ใช่ปลาดุกปลาช่อน
เฉียดมาเลยมันปักเลย
นี่น้าโอมโดนแล้ว <laughs> ตัวที่สอง
ตัวที่สองยากอยู่หาหมายตกปลา
เอ้ยหมานหมานหมานอยู่ข้างทางนี่
น้องตา
สุพรรณ
เออพี่นะ
เออเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ
ลองดูครับ
อืมกัดแล้วครับ กัดแล้วนี่ โอ้โห นี่มัน นี่มันปลา ปลาเกลือชัดๆตัวหน่อย <laughs> สะบัดคันทีหนึ่งเปลวขึ้นมาเลยวะนะโอม <laughs> โอ้โหกูละเหลือจะเชื่อเลยจริงๆเนี่ย ช่อนข้างทางนะสุพรรณบุรี เนี่ยมาถึงสุพรรณบุรีแล้วกู <laughs> ได้ทวงแล้ว <laughs> แม่งเอ้ย ยากอยู่ น้ำมันตื้นคลองเนี่ย ไอ้นะปล่อยไป เล็กไป ผมไม่ต้องส่งนานเลยผมซัดแม่งเลยจิบอยู่ตรงนั้นน่ะตัวหนึ่งอย่าเพิ่งเดินเข้าใกล้นั่นน่ะนั่นน่ะเอาเลยตีเลย แม่งออกมาจากอันนี้ปุ๊บฉวยเลยเว้ย โอ้ยนะโอมใหญ่เลย เออ แล้วดันตีไปโดนหลุมเขาด้วยนะ โถ่เอ้ย สามสี่ขีดเลยป่ะ ผมก็ตีตอนเดินมาแล้วนะแม่งไม่โดน โหใหญ่ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ นี่ ไอ้สองสามขีดเลย นี่ วิ่งมากัดเลย โอ้โห ผมไม่ส่งนานด้วย ตีไปตอนแรกก็ไม่มีอาการนะ นี่ครับ ไซส์ดีเลยนะตัวนี้นะนี่ ช่อนสุพรรณ โอ้จะหลุดอีกนิดเดียววะนะอม หลุดแล้ว ปลาดวงจริงๆ นี่ ไซส์ดีนี่นี่กับชุดอุปกรณ์นะครับเวทหกสิบสองเอ้ยเวทสี่สิบสองนะครับของเพียวรัวชาเพนนะครับ ไซส์ไอ้ตรงนี้หัวมันโดนอะไรมาวะเนี่ย <laughs> ช่างมันเถอะ เก็บใช่ไหม น้าโอมเก็บปลาไว้ตรงไหนเนี่ย เก็บแล้วไอ้พวกนั้นก็เก็บลงถุงไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
ไอตัวมีไซส์มี
ก็คือตอนนี้ก็เท่ากับว่าสองตัว ที่ลงถุงไว้อะนะ
ตัวตัวเดียวดิไอตัวเมื่อกี้ปล่อยแล้วตัวเล็กตัวที่เบนได้เท่าตัวนั้นเลย อีกตัวนึงเท่าตัวนั้น
แล้วแล้วของน้าโอมตัวเก็บอยู่ในถุงใช่ไหมอ๋อ เอ้ยปลามันมีเว้ยแต่ว่ามันรูดยากนิดนึง ต้องให้ผ่านหน้าต้องให้มันเห็นจริงๆอ่ะ คลองเนี้ย อ๋อถุงแฝนเนี่ยนะ เออไซส์นี้ก็สมควรแก่การเก็บอยู่
แต่ถ้าเล็กกว่านี้ไม่เอา อ่าตัวได้อะ
ไอตัวนี้เคยโดนลูกดอกเนี่ยผมเดานะเนี่ย ลูกดอกยิงทะลุไปทีหนึ่งแล้วก็ โต รอดมาได้นะผมดูทรงนะผมรู้เลยเนี่ยเคยโดนลูกดอกเนี่ย เออมันเป็นมันมีเนื้อที่โดนเฉือนออกไปเหมือนลูกดอกยิงทะลุแล้วมันรอด
ก็แขวนไว้เลย ไม่ต้องมัดถุงข้างหลังมันมัดง่าย
อ้าว มัดแล้วมัดแล้วผมไม่ได้มัดสนิทขนาดนั้น อ่ะ <laughs> สภาพคลองนี่โอ้ยกว่าจะได้อ่ะไปลุยต่อครับไป หมายพอได้ มีช่อนบอกว่าหน้าประตูอย่างนี้ อุ้ยหลุด แม่งเอ้ย อ่าดึงคันโยกเลย หลุดทั้งนั้น ช่อนน้อยนะเมื่อกี้ เออ นี่ตัวเล็ก กระเด็นกระดอนเลยใช่ ตัวเล็ก <laughs> วัดกระเด็นมานี่เลย บรรยากาศโคตรดีครับตอนเย็นครับ เห็นนะตอนนี้ผมอยู่ แถวแถวอยุธยาป่ะทางไปอยุธยานะครับ บรรยากาศดีมากครับต้นข้าวนี่แบบเขียวสวยครับนะครับ เนี่ยครับวันพักผ่อนครับ หมดไปอีกหนึ่งวัน ไปเดี๋ยวลุยกันต่อครับ โอ้ยเหี้ยแม่งกูตีอยู่ตั้งนานแต่โอมตีไม้เดียวแดก แล้วไซส์ไซส์ใหญ่ด้วยนะ
แล้วเบนก็บอก แต่เบนบอกว่าอย่ากัดเดี๋ยวแม่งต้องดุแน่นอน <laughs> ยังไม่กัดเฉย
ไอ้เฮียไม่กัดของกู กูซ้ำอยู่สามสี่ไม้ โอ้โหนี่โอ้โหไซส์สี่ขีดห้าขีดนะเนี่ย
คือ อืมไปเกือบ
สี่ขีดนะ
ไปเกือบครึ่งโล
ตึงเลยอ่ะ นี่
<laughs> เออตลกอยู่ว่ะ
สุดเอ้ยกูตีอยู่ตั้งนาน
หมานเฉยวันนี้ไอ้เหี้ย
นี่
เฮ้ เป็นไงล่ะ
โอ้ยไซส์สี่สี่ขีดเลยนี่
ทะลุดีนะทะลุข้างล่างนะเนี่ยดูดิ ทะลุแก้มข้างล่างพอดีไหมหลุด
ไม่หลุดหรอกทรงเนี้ยไอ้เหี้ยกูตีอยู่ดีๆแม่งกัดดังตุบ
เห็นแม่งกัดลูกปลาเหรอ
เสร็จตะโอมใช่ เอออยุธยาก็มีช่อนนะนี่นะ <laughs> ไอ้เหี้ย
เน้นบอกอะไรของกูวะเนี่ยวันนี้
อะไรวะเนี่ย กัดใต้น้ำใช่ไหม
ลากลงมาหน่อยนึงแล้วก็กัด
ตับเลยนะ
ตึ๊บเลยผมรู้เลยมันตึ๊บผมปล่อยนิดนึงก็สับเลย
ผมก็ผมก็ตีย้ำอยู่นะไม่เอา
นี่จากชุ่มคอเหมือนเดิม เหยื่อดีมีคุณภาพอีกแล้วท่าน
ชุ่มคอเบ็ดหนึ่งโอ
อืมแต่เหยื่อตรงนี้ก็หลายตัวแล้วนะกัดหัวมั่ง
ได้แล้วเนี่ย
กัดอะไรมั่ง
บรรยากาศตอนเย็นนะ
อืม
ดีจัดเลยเย็นด้วยอากาศเย็นดีด้วยว่ะ ไปตีต่อ จริงๆของนี่
ปล่อยผมก็ปล่อยตรงจังหวะลอย
อุ้ยกัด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 นี่
อุ้ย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  ผมถ่ายไว้ครับ มันขึ้นยังอยู่ไหม
อยู่อยู่ยังอยู่ยังอยู่
ยังไงล่ะ ยังไงล่ะตรงนี้ โอ้ยเติมดิ
ตึงสิครับ
ไม่เชื่อดูไอ้ที่หน้าปลาหลุดตกใจ
เย้ ขาวมาเลยเชีย ติดเต็มข้างนี่เลย
ไอ้เหี้ยกะว่าตึงเลย
เยี่ยน้ำเข้าตากูอีกเช็ดก่อน เอ๊ะ
เออไง
แล้วกัดแน่นด้วยนะนึกว่าตัวใหญ่
เห็นพังขึ้นมาเลยเลย
โอเคแม่งตัวเท่านี้ เหี้ยขีดเดียว จับทำปลาเค็มไม่หมดนะโอม เนี่ยนี่
ไงโดนแล้ว
โอ้ยกูเกือบไม่รอดวันนี้สามแต้ม นี่นะช่อนอยุธยานะมาเยือนแล้ว โถ่เอ้ยไม่เราจับจุดยังไม่ได้เราไม่รู้ว่าคลองไหนมีหรือยังไม่มีไง
อืม
แล้วมาเจอคลองเนี้ยเอ้ยมีเนี่ยถ้ามีเงี้ยมีทั้งคลอง แล้วดูลูกปลาซิวนะอมลูกปลาซิวแตกเต็มอย่างเงี้ยอุดมสมบูรณ์เงี้ยมีช่อนแน่นอน
หมายมันสวยด้วยแหละเรื่องของเรื่อง
อืมรอบหน้าเดี๋ยวปักหมุดเข้าใหม่นี้เนี่ยเชื่อผมเถอะ วะ ลวงไปละ
ก่อนเราจะเข้าไม่ใช่ว่าคนอื่นเอาไปก่อน
โอ้ยเอาเรื่องนะวันนี้
กำลังจะเปลี่ยนแบตดีแบตเหลืออยู่สองเปอร์เซ็นต์กำลังจะเปลี่ยนเฮ้ยกัดพอดีเลยเห็นพังขึ้นแต่เบนซ์บอกกัดแล้วพังขึ้นเอาหน่อย
เออ แล้วแม่งกัดแน่นด้วยปักหนึ่ง โอ้ยนี่ป่านะโอมหมดเลยเนี่ย
มีของเบนซ์ด้วยอันนี้มี
ของผมตัวเดียว
ต้องปล่อยด้วย
แต่วัดหลุดหลายตัวอยู่ผมเนี่ย ปลามันคลองฝั่งนู้นไม่ได้เรื่องฝั่งนี้ดีกว่า
เผาอย่างเดียวนะ
ซ้ำหน่อยดิ มีเปล่า มีอีกเปล่า
แต่นี่ผมไม่ได้อัดแล้วนะผมเปลี่ยนแบต
แต่แต่น้ำคลองนี้แม่งลึกจริง
ฟองขุด ทำเกษตร
อุ้ยกัด
เฮ้ยผมไม่ได้ถ่ายแล้วนะ
กัดอีกแล้ว
เฮ้ยผมไม่ได้ถ่ายแล้วนะเบนมันกล้องนะเบนเองแล้ว
ไอ้เหี้ย
เห็นภาพขึ้นเลย
เออ
เห็นอยู่
ไอ้กัดดีจังวะตรงนี้
ผมเปลี่ยนแบตแล้วนะ
ตรงนี้มันกัดดีจังวะ มันมันรวมกันอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยวะนะโอม
ไล่ลูกปลา
เออ ทีดิ กัดเสยเลย
ตอนไม่ถ่าย
หรือว่ามันนอนกลางคลองกันวะ โหแต่น้ำลึกนะกลางคลองอ่ะ ดูดิ กอเท็กซัสนี่รู้เลยอ่ะ ปลาแม่ง กินติดผิวดินนี่หว่าคลองเนี้ย
เป็นกีบซ้าย
ไม่ใช่ นี่ปลาอื่น หน้าท่อนี่แม่งหวังผลได้จริงๆเลยนะ ไม่อะไรก็อะไรสักอย่างอะหน้าท่ออะ หนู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 โอ้ไซโลเลย ขึ้นจิบนะโอมนี่
รอบอกแล้วรออำนาจมืดอย่างเดียว
ตึง
รู้มันว่ายังไงไงถ้ากัดลูกปลาพอรู้ว่าอยู่ตรงไหน
ปลามันเลยเลยออกมาประมาณสองสามเมตรอะ ปลาไม่ได้เกาะริมขนาดนั้นนะ เว้นแต่ไอตัวกัดลูกปลาเมื่อกี้นั้นนะเกาะริมจริง โหนี่ถ้าน้ำลงนี่ผมว่าตรงนี้กัดเทคมันแน่ๆเลย นี่ขนาดว่าน้ำขึ้นไม่ยังกัดเท็กซัสอ่ะ นี่ใต้ต้นไม้นี่ จัดไป เดี๋ยวเดี๋ยวตีไม่สวยเอาใหม่ กลัวตีกิ่งไม้เฮ้ย เออ อ่ะตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงเย็นแล้วนะครับ ก็ผมนะครับ มาตีปลาช่อนกับน้าโอมนะครับ ก็น้าโอมนะครับ เป็นคนพาเข้ามานะครับ
อืมตรงกลางน้ำมันลึกถึงว่าปลาทำไมมันอยู่เยอะ
ก็จะเป็นเส้นลาดหลุมแก้ววิ่งเข้า
คลองนี้มันไม่โดดเพราะว่าตรงกลางน้ำลึกนะโอม
สุพรรณแล้วก็แยกมาเส้นอยุธยานะครับ ก็วันนี้ก็ขี่มั่วไปหมดเลยสองคนกับน้าโอมนะ ก็มาหาลองเลาะหมายใหม่ๆนะครับ เส้นสุพรรณเส้นอยุธยาดูบ้างนะครับ ก็เผื่อไว้มีโอกาสก็จะได้ ปักหมุดนะครับ มาลองอีกรอบนึงก็เดี๋ยวช่วงเย็นแล้วนะ เดี๋ยวต้องลากลับบ้านกันก่อนนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ถือว่าผมนี่ไม่ค่อยได้ปลาเลยนะ จับจุดปลาไม่ค่อยได้นะครับ ก็ เดี๋ยว เย็นแล้ว เดี๋ยวลากลับบ้านกันก่อนนะครับ ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับไป เดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับ
หลังเขาด้วย